นะครับด้านของผลิตภัณฑ์ด้วยนะครับ วันนี้นะครับใครที่ลงทะเบียนนะครับอยากรับประทานกาแฟก็เชิญด้านนี้นะครับเอาคูปองมาแลกกาแฟรับทานนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นบูธนะครับน้ำมันรำข้าวนะครับ แล้วก็ข้าวนะครับไรซ์เบอร์รี่นะครับแล้วก็ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับท่านใดที่ต้องการความรู้เพิ่มเติมนะครับ เรามีวิชาการนะครับ มาให้ความรู้ตรงนี้นะครับเรียนเชิญได้ที่บูธนะครับบูธที่หนึ่งของเราได้เลยนะครับเป็นบูธน้ำมันรำข้าวข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็ข้าวอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าน้ำมันรำข้าวของเรานี่นะครับใช้วิธีการสกัดที่ปลอดภัยนะครับเราได้มาตรฐานนะครับ เวลาที่รับประทานครับจะให้รู้สึกให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยและสดชื่นด้วยนะครับใครที่สนใจครับเรียนเชิญได้ที่บูธได้เลยนะครับผมบูธที่หนึ่งของเราครับบูธนี้นะครับส่วนบูธนี้นะครับเป็นบูธที่สองนะครับเป็นบูธเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของบริษัทไทม์ลี่นะครับซึ่งวันนี้บอกได้เลยนะครับว่าบริษัทไทม์ลี่นะครับพัฒนาสินค้าอย่างต่อเนื่องนะครับและคัดสรรสินค้าที่ดีนะครับเพื่อสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับบูธนี้นะครับก็จะมีมีสลิมนะครับมีเปิดตัวใหม่นะครับแฮปปี้วันซึ่งหลายๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับเรียกติดปากว่าดีอย่างนะครับแล้วก็จะมีคอร์ฟิลนะครับ เชิญสอบถามที่บูธนี้ได้เลยครับใครที่สนใจนะครับว่าข้อมูลนะครับผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดนะครับว่าของบูธอาหารของเรามีอะไรบ้างเชิญที่บูธที่สองได้เลยนะครับ ตามมาครับตามมาตามมานะครับบูธที่สามครับบูธนี้นะครับเป็นบูธนะครับซึ่งเปิดตัววันนี้เลยนะครับเราพัฒนาล้ำหน้าต่อเนื่องอย่างต่อเนื่องครับบูธนี้เป็นบูธผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เบเนซ่านะครับเป็นแบรนด์ของบริษัทไทม์ลี่เองนะครับแล้วบูธนี้เราบอกได้เลยนะครับเป็นบูธที่ภูมิใจนำเสนอมากนะครับเพราะเราเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับโดยใช้เพชรนะครับมาเป็นตัวส่วนผสมนะครับของผลิตภัณฑ์เบเนซ่าทุกตัวนะครับตั้งแต่นะครับมีสครับนะครับมีมาร์กนะครับมีครีมบำรุงมีมาร์กหน้าเด้งนะครับแล้วก็มีกันแดดนะครับเพียบพร้อมหมดสำหรับบูธนี้นะครับใครอยากจะเรียนเชิญเยี่ยมชมได้เลยครับ
ค่ะใช้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่กี่ขวบคะ